จริงๆก็อย่างที่บอกเลยที่ เราคุยกันวันนั้นว่าทุกอย่าง ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นที่ผ่านมา ไม่เป็นไรเลย ไม่เป็นไรเลย แล้วก็ คนเรามัน เก่งขึ้นได้ คนเรามันพัฒนาได้ คนเรามัน ผิดพลาดได้มันล้มเหลวได้อะไรเงี้ยไม่ว่าจะ เกิดอะไรขึ้นก็แล้ว แต่อนาคตมันจะต้องมีแน่นอน แต่สิ่งสำคัญคือเราจะรับฟังแล้วก็เดินจับมือไปด้วยกัน ยังไงสองคนมันก็ดีกว่าคนเดียวอย่างแน่นอน เชื่ออย่างนั้น แล้วก็ดีใจดีใจที่ ปีนี้ได้รู้จัก กันมากขึ้น แล้วก็ ขอบคุณที่เปิดใจทุกอย่างทุกเรื่อง ขอบคุณที่ไว้ใจกัน
น้องโอมล่ะมีอะไรอยากจะบอกพี่มาร์คไหมครับ
จริงๆอะสิ่งที่อยากบอกผมก็ บอกเขาไปเกือบหมดแล้ว แต่ว่า โอมมันเป็นคนปากแข็ง สิ่งหนึ่งที่โอมไม่เคยพูดกับพี่มาร์คคือขอบคุณ ก็ขอบคุณที่ เปิดโอกาสให้ผมได้มาทำงานกับพี่แล้วกัน แล้วก็ อืม ก็เหมือนที่เคยคุยกันนั่นแหละว่า มันต้องมองไปข้างหน้า ดีกว่าแบบ โอมคิดว่าโอมเชื่อใจ โอมคิดว่าโอมเชื่อใจพี่ มากๆแล้วโอมคิดว่าพี่คงเชื่อใจโอมเหมือนกัน คือ ตอนนี้มันก็มีความหลายความรู้สึกที่แบบปกติเราไม่ค่อยได้คุยกันนะเพราะว่าเราจะแบบ พูดทำไม นึกออกปะแต่ว่า โอมก็อยากให้รู้ว่า ก็ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ขอให้ เราผ่าน ไปด้วยกันได้ เราเจออะไร ขอให้เรา เคลียร์ อะไรก็ตามได้ ขอให้ ในอนาคต ความสบายใจของเรามันยังอยู่เหมือนเดิม ขอให้มันมากขึ้น แล้วก็ นั่นแหละครับผมเชื่อว่า เราทำมันได้ ไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง แค่มีเราสองคนแล้วผมเชื่อว่าแบบเรา can go against the world ได้ในกัน
ปรบมือดังๆนะฮะให้กับมาร์คโอมด้วยนะครับ